โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ จะมาส่ง quest นะ ก็เป็น quest ทดสอบความสามารถพิเศษนะ การทดสอบพิเศษ 220 1 กับ 2 นะ ก็จะบวกค่า status แล้วก็แต้ม skill ละ 25 นะ อันนี้แล้วก็แต้ม skill 25 แล้วค่าเต25 ก็คือ2 quest เนี้ย ก็คือบวกทั้งหมดอย่าง 50 แต้ม skill 50 ค่า status 50 นะครับ ก็คือ ทำง่ายๆนะครับ ก็คือไปตีมอนที่ map โอซาก้านะ ร็อตไวเลอร์ 2 หัว แล้วก็ตัวไอ้ปืนใหญ่หน้าเขียว นะครับ เราตีให้ครบเนี่ย 500 ตัว อย่างละ 500 ตัวนะ มากดรับ quest ตรงนี้ตอนแรกนะ อันนี้ผมรับ quest มาแล้ว เนี่ยมากดรับ quest ตรงนี้นะครับ แล้วพอเราตีเสร็จเนี่ยก็มาส่ง quest ตรงนี้เช่นกันนะครับ โอเค ตอนนี้ status เหลือ 15 ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวมาส่ง quest นะครับ ยืนยัน นี่เห็นไหม ได้มา 25 แต้ม 25 แต้ม โอ้ได้เยอะนะ รวมๆนะ 50 แต้มนะ 2 quest นี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปทำ quest 220 ได้อีกอย่างละ 5 แต้มนะครับ นี่ก็แต้ม skill 30 โอเค แต่หลักๆคือ quest ใหม่อันนี้คือบวกอย่างละ 25 นะครับ ทำ2 quest รวมกันก็คือ 50 ก็คือไอมอน ที่โอซาก้านั่นเอง นี่มอนตัวนี้ ปืนใหญ่หน้าเขียวนี่ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เลย ตีให้ครบ 500 ตัว แล้วก็ อีกตัวหนึ่ง จะเป็น ไอหมาล็อกไวเลอร์นะ อยู่โซนล่างๆจะเยอะหน่อย เนี่ยตัวใหญ่หน้าเขียวเนี่ยเยอะเห็นปะ เนี่ยไอหมามันก็จะอยู่โซนนี่เป็นแบบนี้ไอตัวนี้ ลองหาดูนะมันจะมีที่สำหรับที่หมาเยอะนะ นี่ก็ไปตัวนี้เนี่ยอย่างละ500ตัวนะครับก็เวลไปเรื่อยยังไงเดี๋ยวก็ถึง ประมาณนี้แล้วกัน สำหรับ quest ใหม่นะ